รายงานผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2566 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอขาณุวรลักษบุรี สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกำแพงเพชร โครงการเยาวชนคนดี มีภูมิคุ้มกัน ประจำภาคเรียนที่ 2/2566 วันที่ 9 พฤศจิกายน 2566 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอขาณุวรลักษบุรี ภายใต้การบริหารงานของนางดุจเดือน คำวัง รองผู้อำนวยการสำนักงาน กศน.จังหวัดกำแพงเพชร ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกำแพงเพชร รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอขาณุวรลักษบุรี ดำเนินการจัดโครงการเยาวชนคนดี มีภูมิคุ้มกัน ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอขาณุวรลักษบุรี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการมีความรู้ความเข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงทางร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญาในวัยรุ่น มีความรู้ถึงปัญหาวัยรุ่นในปัจจุบัน เช่น ปัญหาความเครียดจากการเรียน ปัญหาการใช้สารเสพติด ปัญหาการมีพฤติกรรมรุนแรง ปัญหาคบเพื่อนต่างเพศ ส่งเสริมสุขภาพจิต และลดความเครียดให้กับผู้เข้าร่วมโครงการ และกลุ่มเสี่ยง และเพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการได้มีแนวทางในการแก้ไขปัญหา แนวทางการปฏิบัติตัว และแนวทางในการดำเนินชีวิตได้อย่างเหมาะสม ตรวจสุขภาพ วัดความดัน ชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง โดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอขาณุวรลักษบุรี มีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน 105 คน โครงการปฐมนิเทศนักศึกษาประจำภาคเรียนที่ 2/2566 เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอขาณุวรลักษบุรี ดำเนินการจัดโครงการปฐมนิเทศนักศึกษา ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ได้รับเกียรติจากนางดุจเดือน คำวัง รองผู้อำนวยการสำนักงาน กศน. จังหวัดกำแพงเพชร ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกำแพงเพชร รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอขาณุวรลักษบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ และให้โอวาทแก่กลุ่มเป้าหมายเข้าร่วมโครงการ โดยมีนางธัญมน โอมณีเขียว ครูศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอขาณุวรลักษบุรี ได้กล่าวรายงาน และวัตถุประสงค์การจัดโครงการ วัตถุประสงค์ในการจัดโครงการ เพื่อให้นักศึกษามีความรู้และเข้าใจหลักสูตร วิธีการเรียน การจัดการเรียนการสอน ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ภายใต้ พรบส่งเสริมการเรียนรู้ พ.ศ. 2566 และเพื่อให้นักศึกษาปฏิบัติตนได้ถูกต้องตามบทบาทหน้าที่ ตระหนักเห็นถึงความสำคัญของการเรียนรู้ และรับทราบข้อตกลงร่วมกับครู ผู้เข้ารับผิดชอบ ผลการดำเนินโครงการ กลุ่มเป้าหมายเข้าร่วมทั้งสิ้น 105 คน เกินเป้าหมายที่กำหนด กลุ่มเป้าหมายมีความรู้ความเข้าใจโครงสร้างหลักสูตร วิธีเรียน ภายใต้ พรบส่งเสริมการเรียนรู้ พ.ศ.
2566 กลุ่มเป้าหมายมีส่วนร่วมในการออกแบบการเรียนรู้กับครูผู้สอน ตลอดจนตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน เพื่อประโยชน์ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ต่อไป กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่ ตลาดนัดอาชีพของโรงเรียนบ้านไร่ดอนแตง วันที่ 15 พฤศจิกายน พศ 2566 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอขาณุวรลักษบุรี ภายใต้การบริหารงานของนางดุจเดือนคำวัง รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดกำแพงเพชร ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกำแพงเพชร รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอขาณุวรลักษบุรี ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่บรรณารักษ์ห้องสมุดประจำอำเภอขาณุวรลักษบุรี นายวิสุทธิ์กันทะเขียว พร้อมด้วยนางสาวระเบียบบุญนิธิ ครูสกร.ตำบลวังชะพู คณะบุคลากรครูกลุ่มโซนแหล่งอารยธรรมโบราณจำนวน 4 ท่าน นำกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเข้าร่วมกิจกรรมตลาดนัดอาชีพของโรงเรียนบ้านไร่ดอนแตง ตำบลวังชะพู อำเภอขาณุวรลักษบุรี จังหวัดกำแพงเพชร โดยมีกิจกรรมวาดภาพระบายสีเกี่ยวกับวันลอยกระทง การทำการบูรดับกลิ่น และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่ให้บริการแก่นักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรม มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 60 คน